ไม่อยู่ผม
เบอร์สี่คนไทยหรือเปล่าครับ
นะ
เบอร์สี่คนไทยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
อืม
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้าง
ไม่มีปืน
อู้ หัวโยกเลยกู
ไม่อะไม่ ไม่ไม่ นะ
โอจิกิครับโอจิกิ ไม่มีคนลงหรอกกู
ไม่มี
พุ่นน่ะ
บอดละมั้ง บอดไม่จอบเลยยิงกัน แน่
มันหาเรื่องตายกันได้ไงวะ ครั้งนี้พี่มาเต็มร้อยน้อง
ใช่ไหม จัดมาเลยท่านั้น
เออ
อย่าไปรอ
ไม่ต้องฟาร์มเยอะไม่ต้องฟาร์มเยอะให้เสียเวลา เมื่อกี้มันยิงลง
ไม่ใช่วะอันนี้ไม่ใช่เว้ยหรือว่าไอตัวนี้วะ มีตัวเหรอ
โอ้เบอร์สองเขาขี่กลับไปแล้วนะ
เบอร์สอง เหรอได้เดี๋ยวอ้อม
เออ
Enemies ahead! Enemies ahead!
เดี๋ยว
เร็ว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 
ได้
เบอร์สี่เร็วเร็ว
อ๋อชน ที่กูขี่ไม่น่าจะมีคน
อ๋อมันยิง flare กันไง
ไปดูมา ไหนอะ
ตรงยิง flare
เออไปดูตรง flare ก็ได้ flare ใกล้ๆดีแหละมั้งนี่
เงินบอก
รถฮอกใช่ไหมวะหรือว่าใกล้กว่านี้ บ้านหลังนี้เหรอ เดี๋ยวรอดู
พากูขี่มานี่ไหมโอ้เงินไหล งูเขายิงกันพากูขี่หนีใช่
ตัวเดียว ไหนวะ airdrop เมื่อกี้อ๋อนู่นอยู่รถฮอกเลย ไกลๆนู่นเลย เกือบใกล้น้องหนู
สุภาพ เออ
โอ้โหสอนไม่น็อกว่ะ
ตรงไหนสอน เอาตัวเอดอปมา
อีกแล้วจ้าไม่น็อกอีกแล้วจ้า ใช่ตรงนี้
มันไปไหนแล้ว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ละ โอ้โหไม่น็อกจ้า รถแดงดีกว่าวะ มันอยู่แถวบ้านเนี่ย
มันขึ้นเขาเองว่า มันหรือว่ามันลงมาจากเขาดิเลย
แล้วมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถกระบะนะไม่ รถอะไรวะเขาเรียกว่ารถจิ๊บ
รถแบบเราขี่มานี่นะ
นั่นแหละมันเนี่ย
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
บอดเว้ย
นั่นไงที่หนึ่งนะ
โอ้
เฮ้ยมีคนอยู่บนบ้านก็ อุ้ยเกือบโดนเนี่ย
ยิงจะบอดว่ะกระสุนหมด
มันมี AW นะมึง นะ
กำลัง ลงไปบ้านใกล้ๆ
มึงไว้ใจกูอีกแล้วเหรอมึงได้แตก
นี่ลงแค่ตรงนี้ เพื่อนระวัง ดูเขาขวาให้หน่อยนะเขาที่ผมเพิ่งลงมาเผื่อมันมีตัวอ้อม เนี่ย ของเท่ รถมา ว่าแล้วไอ้เขาขวาบนมา
ลงไปแล้ว อ้าวเพื่อนโดนเก็บ โอ้ยสัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ห่านี่แม่งเคาะฟรีอีสปอร์ตเลยเนี่ยกูยิงตายไปละ
เขาไหน
ชุบอ้าว เหี้ยไม่ได้ชุบ
ชุบไม่ได้เพื่อนแตกแล้ว
เอาละ โทษ ดูเนี่ยไม่หันดูใน stream ไง
เฮ้ยโดนเว้ยเฮ้ยบ้าสอนแม่นอยู่นี่หวะ
ใช่ไหม
โดนกระบาลมันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวไป อ๋อ คอนเทนต์
มันอยู่ข้างบ้านว่ะ เก่งคักบ่หำ อืม อืออือ
สอน
นี่นะตัวนี้นะ
เดี๋ยวอ้อมได้ต้นน่ะ
เฮ้ย airdrop ตกเหรอครับ
ไม่รู้อ่ะพูดจากไหนล่ะ ไม่รู้
แล้วมันยิงใครทำไมไม่ยิงเรา
เอา จะมีเราได้ยัง ไม่ได้โกง
เฮ้ยจี้เสือกจี้เสือก
เออ ใจเย็นนะเดี๋ยวกูขอปั๊มยา
เดี๋ยว กูโยนระเบิดขึ้นไปแม่งเลย ตัวข้างบนนั่นแหละ เด็กมันยัง นี่ลาดคือกันหรอกปะ
เฮ้ยไอ้ดาบ
โอ้อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
Watch out! Watch out!
เอดาบ
เฮ้ย
เก่งที่ว่าคนสัตว์กงสุบ
ไหนมึงโอ้ยหานี่ยิงจะเหลือโอ้มึงใช้คุ้มบอกเลย
เกือบกูเกือบโดนยิงหัว เกือบ เนี่ยมันอยู่หน้าต่างมันก็โผล่หัวมาเนี่ยเออ
มันอยู่บนบ้าน ตัวเดียวมั้ง
ผมว่ามึงแตกเลยเหรอ
ไม่ถึงหรอกว่ะระเบิดกูไม่ปา
เฮ้ยยิงมาจากไหนวะ
เฮ้ย
มันเคาะมาจากไหนวะกู
มีแหละก็บ้านหน้าต่างเดิม
ทำไมกูไม่เห็นมันนะ จริง
อุ้ยจะว่าเก่งแท้ ไอ้สอนโชว์สเต็ปดิ
กี่ตัววะ
กูเห็นตัวเดียว
ก็เห็นตัวเดียวเหมือนกันนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มึงอย่าลงไว้นะเว้ย ตัวเดียวเองนะ
เออ
โอ้ยซากปลาดุกทั้งหลายเอ้ย
ฮ่าฮ่า
อยู่ได้ไงข้างหน้า โอ้ยิงสะดุดใช่ปะ
เฮ้ย ไม่ร่วงว่ะสอนโอ้โหไม่น็อกแสดงว่าหลายตัวเฮียก็โดนหัวประมาณ 2-3 เม็ดอะ แสดงว่าโดนหลายตัว จอด เอ้า
โอ้ นอนอยู่นอนอยู่โอ้นี่โก้นอนตรง นี้
Watch out!
ใจเย็นใจเย็น
นอนใต้โคนไม้นี่ตรงไม้นี่แถวๆนี้
Marked a location.
ใช่เหรอ
กูเห็นแต่แสงมันเออใช่ยังไงมันนอนอยู่น่ะ
โอ้โหระเบิดไอ้ซ้อน แป๊บนึงแป๊บนึง
ถอยเอา
แป๊บนึงหลบหลบประตู
เออออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้ว
ใจเย็น
เดี๋ยวมาโอ้ยกูได้ลูกกูเลือกลูกอีกแล้ว เรียบร้อยนะ มึงบูมึงขี่ส้นหินหน่อยฮะ
เอากูก็ไม่รู้ว่ามันมีดูแล้วไม่ได้ยิงหรอกยิงไม่ถูก เฮ้ยนู่นไงสโมกขึ้น
จีนกูเดี๋ยวทำกูนะ
ตายยังโอ้ โห
เห็นมาตาย นี่
ยิงไม่ถูกอ่ะโคตร
เป็นโมน
ดูดิ
เห็นแต่รถมันว่ะเดี๋ยวกูใส่หูฟังก่อนฟังดู เออ
ตอนมันยิงออกมาแล้ว
โอ้มาดิ โอ้ดี
กลัวมันให้ตายดิเราจะต้องเข้าวงนั่นน่ะ นี่ หัวแตกเฮ้ยมีตัวเสือกว่ะ
เนี่ยมัน ห้องน้ำห้องน้ำ
จ้ามัน ไม่มี อ๋อเราเล่นห้องน้ำนะ
อืม
เห็นแล้ว เอ้ยแล้วกูจะลุกทำแพะอะไรวะเนี่ย
สโมกสโมก
เฮ้ย
กูโลนไอ้เหี้ยสโมกสโมก
เฮ้ยแสงไฟมาจากไหนวะเวลามันยิง
ขวาเนี่ยตรงเนี้ย
เออเอ้ายิง
ซ้ายซ้ายซ้ายด้วยซ้าย
ขับรถหนีไหม เล่นไม่ได้วะ
โอ้ได้มึงมันจะไม่ได้ได้ไง
โอ้โห
ไว้
มกตัวเองไง
เออสโมกสโมก
มาเนี่ยก็ แตกหนึ่ง ขอปั๊มยาก่อนไอ้เหี้ยเอากูขึ้นรถตำแพ้อะไรวะ กูยิงรถให้พังวะ เดี๋ยวให้มันได้อย่างนี้ดูวะ